วันนี้เราจะมาทำไอศกรีมนมโรงเรียนกันนะคะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ น้ำตาลทรายจะให้ดีเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร เกลือป่นปลายช้อน อ่า นี่คืออุปกรณ์นะคะ แล้วก็เริ่มด้วยการตวงแป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะ อ่า แล้วก็ตามด้วยนมโรงเรียนนะคะ นี่คือเจ้าของนมนะคะ อ่ารวมนมทั้งหมดก็ แปดร้อยมิลลิลิตร พอดี อ่า คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เตรียมที่จะไปตั้งไฟนะคะ อย่าลืมคนนะคะ เดี๋ยวแป้งจะติดก้นหม้อ พอเดือดเราก็เติมน้ำตาลทราย นมข้นหวาน เกลือ เพื่อเกิดความกลมกล่อม อ่า คนคนคนเสร็จแล้วเราก็เอาไปกรองอีกรอบนะคะ เพื่อให้เศษ เพื่อให้ที่มันติดก้นหม้อออก แล้วก็เตรียมเข้าห้องฟิช อ่า ประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะคะ ก็นิ่มนิ่มนิ่มอยู่ พอนิ่มเสร็จแล้วก็จะเอาไปปั่นอีกรอบ เพื่อที่จะให้เนื้อไอศกรีมเราเนียนกว่าเดิม อ่า พอปั่นเสร็จก็เทลงพิมพ์เดิม แล้วก็แช่แข็งอีกประมาณหนึ่งคืน แล้วก็มาตรวจสอบดูนะคะ ครบหนึ่งคืน ก็ได้เนื้อไอศกรีมที่เนียนน่าทาน ก็โอเคอยู่ค่ะ เป็นการทำที่ง่ายๆ